คุณลึกลับก็สวัสดีคุณจูจุ๊บนะครับ คุณธานีบอกว่าปีนี้สวีเดนหิมะน้อยมากค่ะอ่าแต่แต่ฤดูร้อนต่ำกว่า ยี่สิบ องศาค่ะ อ๋อนะครับผม เออเหมือนเหมือนประเทศเอ่อออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียเขาก็อากาศร้อนมาเป็นปีแล้วนะสิบสองเดือนแล้วนะครับผมดูข่าวนะเออไม่รู้มันเป็นอะไรหลากหลายประเทศเลยครับ อ่าหลายประเทศเลยครับ อากาศอากาศเปลี่ยนอากาศร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นอ่านะครับ ไม่รู้ว่าเอ่อโลกเราจะเป็นอะไร <laughs> โลกจะระเบิดหรือเปล่า <laughs> จูบอกว่าคุณละมุนใจดีสวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ พูดไม่พูดพูดไม่เก่งจริง ๆ แต่พูดทั้งวันเลยนะครับผม อ่า คุณอะไรนะ คุณ จี เค สวัสดีครับ ทักทายครับ ทักทายครับผม อ่า ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณกิ่งสวัสดีคุณละมุนด้วยนะครับผม อ่า สวัสดีทั้ง สี่สิบห้า ท่านนะครับ คุณกาหลงสวัสดีคุณพีพีนะครับ พี่สนีสวัสดีคุณ อ่า จี เค นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ คุณพี่สนีสวัสดีคุณ จี เค คุณจิวก็บอกว่าคุณมลวีพรสวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นนะครับ อ่ายินดีต้อนรับค่ะนะครับ คุณกาหลงก็บอกว่าทั้งผิดก็ยังรักดีค่ะ คุณอ่ามานิตทักทายครับ ทักทายครับ ทักทายยามเย็นนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาส่งกำลังใจแอดต้อมนะครับผม ครับ คุณบัวบอกว่าสวัสดีคุณน้องกาหลงพี่บัวเองจ้า <laughs> พี่บัวเองจ้า วันนี้มา อ่าคุณกาหลงเขามากินไอ้นั่นน่ะมะขามอ่ากินมะขามอิ่มมะขามแช่อิ่มเนาะยั่วๆนะครับอ่าครับ เดี๋ยวผมต้องหาซื้อให้ได้เลย คุณกิ่งก็สวัสดีคุณมลวีพรด้วยนะครับ คุณลุงคำหลาสวัสดีคุณมานิดนะครับ ผมทักทายกันนะครับ ทักทายกันยามเย็นนะครับเพื่อนๆ อ้าวสวยสวยสวย <laughs> ผมชอบบรรยากาศอย่างเงี้ยครับผมชอบชอบ อ่าสบายสบายดี อ่าสวยสวย ก็เรียกว่าเอ่ออุณหภูมิโลกมันเปลี่ยนแปลงเนาะอุณหภูมิโลกมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่า อืมมีโรงงานมี เอ่อ ก็เรียกว่าท่อไอเสียจากเอ่อพวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเอ่อควันพิษอะไรต่างๆ มลภาวะไม่ดี โลกร้อนโลกร้อนน่าห่วงน่าห่วง นะพาเดินไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ พาเดินเล่นเรื่อยๆชิวๆชิวๆนี่ครับพี่ๆเขาก็มาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม นี่ครับชิวๆชิวๆอ่า คุณจูสวัสดีคุณธานีด้วยนะครับ คุณลุงคำหลาก็ติ๊กเกอร์รัวๆยาวๆมาให้นะครับผมคนลึกลับก็ขอตัวเข้าออฟฟิศก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ คุณเมฆครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้มีความสุขนะครับ คุณเมฆคุณจูก็แอดอบชีสวัสดีค่ะ คนนี้รักหมดใจเลยค่ะ <laughs> โอ้ยเรือสามลำเลยครับ เรือสามลำเลยเนาะ ตรงนู้นสอง ตรงนู้นสองลำ อ่าเมื่อกี้สวนไปลำหนึ่งเนาะป้าตาลสวัสดีครับ คุณป้าตาลก็สวัสดีแอดจูและแอดต้อมและก็สวัสดีทุกทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรง อ่าอย่าเจ็บอย่าจนอ่าการงานเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภค้าขายหมันหมานเฮงเฮงรวยรวยสาธุนะครับผม อ่าคุณธานีบอกว่ากรุงเทพมหานครหรอครับ ใช่ครับผมใช่ครับ ย่านย่านบางกะปิครับ ย่านบางกะปิ ไม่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 ได้ไม่ใช่ด้าน ไม่ใช่ในเมืองชั้นในนะครับผมด้าน อ่าเขาเรียกว่าปริมณฑลเนาะปริมณฑลนะครับผม ชันชานเมืองเออชันชานเมือง ไม่ใช่ปริมณฑล ชันชานเมือง <laughs> ประจวบคุณเมฆ จะรีบไปไหนคะยังไม่ได้ทักทายเลยค่ะนะครับพี่สนีก็สวัสดีป้าตาลด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากครับทุกกำลังใจเนาะ อ่าเดินไปเดินไปเดินไป เดินไปชิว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  ทักทายกันนะครับ คิดจะปลูกต้นรักสักกอ เก่งว่านอรักนั้นไม่คลายกุหลาบกุหลาบ กุหลาบครับกุหลาบ อ่ะเดินชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ดูเจ้าหมาเขามาเล่นกันนี่ <laughs> น้องหมาน้องหมา ขอถ่ายหน่อยเด้อ